ผมกฤษฎากรวงศ์วิลาครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทาง YouTube นะครับ
ครับผม
วันนี้มาส่งรถค่ำเลยค่ำก็มา
ที่
คนซื้อบอกว่าพร้อมมาเลย
ครับ
ถ้าไม่มาส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้บุกถึงบ้าน คนซื้อบ้าน
ครับ โอนเงินไม่เป็นครับโอนเซเว่น
โอนเงินไม่เปลี่ยน
ครับ
ไปเซเว่นเนาะเซเว่น
ไปขออนุญาตน้องสาวเขาบอกว่าหนูทำไม่เป็นเหมือนกัน
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะครับคนซื้อ
ครับ
เดี๋ยวนะมันไม่ค่อยเห็นเนาะ
บุรวยมันบุรวย
มันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
ขออนุญาตใกล้ๆครับคุณพี่
ครับ
ไอ้ดูคลิปนานยังของผม
ก็ดูตลอดเลยครับ
ดูมาประมาณกี่ปีแล้ว
ก็เกือบปีแล้วครับ
รถแล้วดูคันนี้ล่าสุดนี่ผมรีวิวละเอียดหรือยังไงหรือเป็นยังไงถึงชอบหรือยังไง
ก็มั่นใจไง
ถามจากใจจากใจ
มั่นใจที่ซื้อขายดูตรงไง
อ๋อครับผมดูมาหลายเพจเนาะดูหลายช่องก็ยังไม่ถูกใจ
เราไม่โกงไง ครับ แล้วเวลา ครับเห็นรถเสียรถอะไรก็ตามไปดูให้แก้ให้แล้วก็ติดใจไง
ครับผมครับผม โอ้อันนี้คือจุดที่เลือกซื้อกับผมคือ
จุดขายเนาะ
ครับ
3-4 ปีรถเป็นไรก็ผมยังมาดูให้โอ้ครับครับ
ใช่ยังบริการให้อยู่ยังตามดูแลอยู่
อันนี้คือ
ลูกค้า
ที่มั่นใจซื้อกับผมก็เพราะว่าผมดูแลให้แล้วก็ให้คำปรึกษา
ครับผม
พี่เขาก็เก่งนะเพราะว่าเขาขับรถ10 ล้อนะครับเห็นว่าเห็นเป็นอย่างนี้
อยู่ ตำบลตุ้มเห็ดบุรีรัมย์บายพาสครับ
เห็นเป็นอย่างนี้ก็บอกว่าสุดยอด
ครับ
เพราะว่าขับ10 ล้อ
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง
ผมไม่ได้บอกอะไรแกรู้หมดเลยในคันนี้บอกโอ้แสดงว่าแกหาข้อมูลมาพอสมควร
เขาเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองครับเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิต
เงินฝังไว้เยอะ
ครับ
อันนี้คือกำไรชีวิตเนาะ
ครับ
กำไรชีวิตครับ
สีนี้ก็
ตาตูเก็บเงินไว้ทั้งชีวิต
ขออนุญาตนิดนึง มั่นใจไหมว่ามัดจำกับผมแล้วจะได้รถไม่ได้รถ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่จะโกงก็คือคนจะโกงก็ขึ้นโกงไป
ถ้าเราไม่ไว้อย่างนั้น โกงก็โกงมันก็ตามไม่รู้แหละ
เขาคุยกับผม
เรารู้อยู่แล้วจักริน
พอดีเรารู้จักกับญาติทางโน้นด้วยครับแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ถ้าจะโกงก็คือโกงไปถ้า
ว่า
โกงไปเลย
โกงก็ตามถึงบ้านเลย
ครับ
เพราะว่า
ตามถึงเลยเหรอ
เรา10 ล้อด้วยกันเขารู้จักผมพอดีผมรู้ บอกว่าญาติทางบ้านนางเขียว
ครับผมโอ้นะฮะนี่
ครับ
นะครับ
อาน้อยกับ
อันนี้ก็เป็น FC นันทวันเก่าแล้วก็เคยทำงานอยู่กับนันทวัน
เด็กนันทวันครับวัดหนองบัว ศูนย์บันเทิง
เคย เป็นมหาไหมเป็นมหาด้วย
โอ้ย ย้อนเขาลักซึกย้อนมาหาไม่ใช่ใจเรียนมาหาเพราะสมองบอดีไขเลือดออกก็ไปกินครับ
อ๋อ แล้วเคยทำงานอยู่กับนันทวันไหม
ไปดูตลอดอยู่ศูนย์บันเทิงข้างวัดหนองบัว
โอ้ไปดูตลอดคือเป็น FC นันทวันเลยอ๋อ
ครับ ลมโชยภาคตอนไหนผมชอบว่าก็ทำไม
แล้วทุกวันนี้เขาว่าลมโชยอยู่ก็อยู่นะ
พี่ลมโชยอายุอาจจะมากแล้วตั้งแต่
ครับครับผมเนาะ
สัจจากับอุทัยพิมพี่อุทัยน่ะครับ
ครับผม
เราประกวดร้องเพลง
อันนี้ผมจะให้ดูรถนะว่าส่งจริงเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวนี่ รถนะครับมาส่งกลางคืนเลย นี่ส่งกลางคืนจริงๆอันนี้ผมมาส่งแล้วนะครับนี่ ก็น่าจะถูกชะตาถูกใจงวดนี้ก็ลองซื้อดู838เผื่อถูก นี่ส่งแล้วนะครับมันจะมืดที่หนึ่งเด้อพี่น้องครับเพราะว่า เขาเรียกว่ามีเด็ก
เดี๋ยว เอาไฟนั่นบ่
ไปโซล่า
ได้ครับเขาว่าไอทีมงานนี้มีแต่หนุ่มโสดครับผม
ไม่
หนุ่มโสด
สูตรครับแต่มีเงินไม่ได้ใช้เงินเลย
หนุ่มโสด ครับพี่เดี๋ยวมีลูกชายโทรมาแป๊บนึงครับผม
ครับผม